Det vill jag också göra, det vill jag också göra.
อืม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 
ไหนไหน
ของบูชา
ตามวันเกิด
นั่งดูดี
Nej, Bella.
โอ้ย ขึ้นมาอีกขึ้นมา เออ
See everyone.
ไอเหยียบ
โอ้ย
ผิดหรือเปล่า
เหยียบดีๆเหยียบขึ้นเหยียบลง เออเหยียบเดินขึ้นเดินลงอะสิลูก
การมันเดินขึ้นเดินลงไปนั่นมันไม่ใช่เหยียบเอง เร็ว
ไม่หมายถึงว่าให้ขึ้นลงขึ้นลงเพชร
วันพฤหัสอะไร
พี่ขยับมาใกล้ๆตู้เย็นสิเห็นไหมพวกก็หาที่จับอยู่น่ะมันก็ไม่ได้โง่นะ
แม่แม่ก็ขยับไปที่จับเลย
เชิญอะไรวะ
อืม
ยืนอยู่เฉยๆไหนเอามาดูดิอ่านให้กว้าง
เดี๋ยวเชิญพระพุทธรูปปางสมาธิพระพุทธชินราช
เอาเหยียบให้ยายดี
พระศรีวลี พระแม่อุมาเทวีโอ้ยมีแต่ของอยากได้เป๊ะเลย
เรียกให้กินข้าวได้แล้วใจได้ อะไรอะ
พระศรีวลีพระแม่อุมาเทวีพระปู่ฤาษี
พระแม่อุมาเทวีนะถ้าจะเชิญพระแม่เนี่ยกรุณากราบข้อขมาพ่อแม่แต่ก่อนถึงจะไปเชิญพระแม่มาได้
มีแต่ก้อนอยากได้เป๊ะ
ถ้าคนจะบูชาพระแม่ถ้าไม่ข้อขมาพ่อแม่ก็ไม่มาอยู่
ไปเหยียบเดินเหยียบเดินเดินเดิน
พระพุทธชินราช
โอ้โหตายเหยียบแบบนี้ยายตาย
เดินเดินเดิน
เหมือนเขารู้นะว่าตาลไม่ใช่คนขาค่ายมีแต่ของเสริมดวงเสริมเสน่ห์เสริมอำนาจเสริมความร่ำรวยแค่นั้นเองไม่มีการค้าขายเลย
เดินเดิน เดินอยู่ข้างบนหลังยายอะ
ก็หน้าปูนี่ไงมาเลยเดี๋ยวจะเชิญกุมารมาไหว้
ของนักบัวนะอย่างอื่นไม่ได้ก็เอานี่ก็ได้นี่แหละพระรูปปางห้ามสมุทรนี่เอามาไปเสริมวันเกิดตัวเอง
เออ เก่งเก่งลูกเก่ง
เดินขึ้นมาอีกเดินขึ้นมาอีก
ๆเพชร อย่ากลัว
ปั๊บเก่งลูก
ปางสมาธิ เหมือนจะให้รู้นะว่าแบบว่าให้
เอาจุ๊บกันเลยจุ๊บกันจุ๊บกัน
อืมอืม
แหมเด็กใจนี่จุ๊บจังมาเปียกน้ำหมดหมด ได้เลยที่จุ๊บนะ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน